E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ อ้อมนะคะก็นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่บ่ายสามเป็นเวลาของเราที่เราจะอยู่ด้วยกันถึงหกโมงเย็นแล้วก็ไล่เปิดเพลงกันไปเริ่มที่เปลี่ยนไม่ได้สำหรับชั่วโมงที่สองค่ะเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้ก็ฉันไม่อยากเปลี่ยนหรือมันเปลี่ยนไม่ได้ไง นะคะอันดับที่สิบแปดกับคุณผู้ฟังแล้วมาที่จะคือของขวัญที่ดีที่สุด อี ที ซี นะคะคำถามซึ่งไร้คนตอบ เกสโนวานะคะ Sad Arabic นะคะเมลเบิร์นแล้วก็ปิดท้ายที่ทักครับสี่โมงเย็นกับอีกยี่สิบเจ็ดนาที วันนี้ก็นั่งไถ Twitter ดูนู่นดูนี่ข่าวคราวต่างๆเมื่อกี้เราก็พูดเรื่องโควิดกัน ตอนตอนบ่ายสามพูดแบบในมุมต่างๆนะคะตอนนี้ก็เห็นว่าในไทย พี บี เอส เขาก็พูดว่าการมีอาการแต่ตรวจ เอ ที เค แล้วเป็นลบ ลบก็แปลว่ามีขีดเดียวคำว่ามีอาการก็ประเภทเป็นไข้ตัวร้อน เจ็บคอเขาบอกว่าล็อตนี้ถ้ามันเป็นตัวล่าสุดนี่ก็จะแบบมีอาการแสบๆเจ็บๆคอกลืนน้ำลายอะไรอย่างนี้ด้วยนะคุณผู้ฟังเขาบอกว่านักไวรัสวิทยาแนะนำให้ ต่อสู้กับเชื้ออยู่ จึงขึ้นแค่ขีดเดียวแล้วบางคนก็ เขาเรียกอะไรอ่ะใช้วิธีตรวจจมูกไม่เจอแต่น้ำลายเจอเพราะว่ารอบนี้มันลงแบบลงคอแล้วไปปอดอะไรเงี้ยก็อาจจะอย่างเงี้ย ก็ถ้าคุณเริ่มรู้สึกถึงอาการที่มีคุณผู้ฟังก็ก็ลองดูไม่เสียหายอะเนอะ เอ ที เค อย่าเพิ่งชะล่าใจปล่อยทิ้งไปนะคะอย่าเพิ่งปล่อยของคุณผู้ฟังใช้เอาไว้ก่อนเอาจริงนึกอะไรไม่ออกบอก เอ ที เค ตอนนี้มันมีแต่สำหรับใครที่เป็นโรคอื่นเราก็ยังไม่ลืมว่าเรามีภาวะโรคอื่นด้วยนะคะ เช่น ภูมิแพ้หรืออะไรเงี้ยเป็นไข้มันอาจจะมีความใกล้เคียงก็ แยกแยกกันมันจะแยกยากเราก็ไม่ใช่หมอเนาะ เอ ที เค เท่านั้นที่จะช่วยเราได้แต่จริงๆก็เรียกได้ว่าถ้าใครอยู่ตัวคนเดียวก็คงจะต้องดูแลตัวเองกันให้ดีหน่อยแหละเพราะว่า มันไม่มีใครที่จะช่วยอะไรเราได้นอกจากตัวเราเองอะถามว่าคนอยู่คนเดียวคนในกรุงเทพอะอ้อมว่าเดี๋ยวนี้อยู่ตัวคนเดียวเยอะนะอยู่ตัวคนเดียวทั้งประเภทไม่มีแฟนไม่มีใครอยู่ตัวคนเดียวแยกออกมาหรืออ่ะมีแฟนแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นแบบสามีภรรยาก็หรือว่าเป็นแบบ อยู่เป็นคู่ด้วยกันก็ต่างคนต่างอยู่ก็ใช้ชีวิตคนเดียวถูกไหมถามว่าเวลาป่วยเป็นยังไงก็นอนสมๆไปสิจ๊ะแล้วก็ลุกขึ้นมากินยาอ่ะลุกขึ้นมากินยาหาอ่ะพอพอเริ่มเดินไหวหาอะไรรองท้องก่อนแล้วกินยาแล้วก็สลบต่ออ่ะถูกป่ะมันก็จะวนๆอยู่อย่างนี้แล้วเมื่อพอเราเริ่มฟื้นแขนขาคนเดียว ผีแม่บ้านก็จะสิงเราถูกไหมพอเราเริ่มลุกขึ้นได้เราต้องทำอะไรทำความสะอาดบ้านปะ ชีวิตเราก็จะวนๆอยู่อย่างนี้ปะ ป่วยแล้วเอาตัวเองให้รอดก่อนนอนเอาให้ฟื้นฟื้นปุ๊บทำความสะอาดบ้านอะเพื่อนมันจะได้มีเหงื่อด้วยบางคนก็บอกแล้วรู้สึกว่าไม่อยากอุดอู้ใช่ไหมบางทีการนอนสมๆมันก็อึดอัดอะไรแบบนี้อะ นี่ก็เป็นชีวิตของ คนที่อยู่คนเดียวนะคะส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นอ้อมก็เลยไปนึกขึ้นได้ว่ามันมีอยู่ตอนหนึ่งนู้นนานมาแล้วอ้อมเห็นข่าวอันหนึ่งน่าสนใจของมูลนิธิกระจกเงานะคะใครแบบหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องของมูลนิธิกระจกเงาเขาก็พยายามช่วยคนในหลายแง่มุมนะคะเราก็เคยเอาของไปบริจาคนู่นนี่บ้างก็อ่ะช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยล่าสุดค่ะ ก็น่าสนใจตรงที่ ผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้มีอาการหลงลืมเป็นอัลไซเมอร์หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าเมื่อคุณเจอคนพลัดหลงแล้วเขาเนี่ยคนที่เป็นคนพลัดหลงเนี่ย เขาบอกไม่ได้ว่าตัวเขาคือใคร เขาออกมาจากบ้านออกมาจากตรงไหน สิ่งที่น่าสนใจของมูลนิธิกระจกเงาคือเขามี wristband ให้นะคะแล้วก็มีป้าย คิว อาร์ code ค่ะคุณผู้ฟังที่สำหรับเอาไว้รีดติดเสื้อผ้าเพื่อที่จะช่วยให้คนที่หายออกจากบ้านน่ะกลับบ้านได้ไวขึ้นถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่หรือพลเมืองดีได้มีโอกาสพบเห็นเพราะฉะนั้นครอบครัวที่ดูแลผู้สูงอายุที่มีอาการหลงลืมนะคะสามารถไปลงทะเบียนเพื่อรับ wristband หนึ่งเส้นและป้าย คิว อาร์ code ได้ถึงสิบสองชิ้นจริงๆเขามีลิงก์อยู่นะคะคุณผู้ฟังก็ลองเข้าไปใน Facebook ของมูลนิธิกระจกเงาดูแต่มันมีนิดนึงว่า สำหรับคนที่จะลงทะเบียนเนี่ย จะต้องเป็นคนในครอบครัวเพราะอะไรถ้าเกิดหรือเป็นคนที่ติดตามได้อะสมมติอีฉันน่ะตัวคนเดียวเลยฉันไม่มีใครในครอบครัวแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจจะต้องไปติดต่อลองสอบถามเขาดูว่าเป็นคนที่สามารถคอนแทคได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเผื่อมีใครแบบว่าคนที่มีอาการหลงลืมได้แบบหายออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ เอาว่ามันดีนะ มันช่วยทำให้อย่างน้อยที่สุดมันมันมันตามกันได้อะแล้วอ้อมชอบความรอบคอบเพราะว่าอะไร wristband บางทีมันถอดหายได้ไงบางทีไม่รู้มีคนมาเอาออกไปแต่ถ้าเป็นเป็นรีดติดกับเสื้อและให้ทั้งสิบสองอันน่ะ มันโอเคมากเลยนะที่จะมีโอกาสตามเจอสิบสองอันนี้ใส่เสื้อได้ตั้งหลายตัวนะถูกปะได้สิบสองตัวซักวนไปวนไปคุณผู้ฟังสำหรับใครที่ดูแลผู้สูงอายุที่มีอาการหลงลืมก็ลองเข้าไปดูนะคะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อ้อมว่าน่าจะช่วยๆกันค่ะ
E.